สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นอเมริกา อี พี ที่ สิบห้า นะครับ วันนี้ก็อาจจะได้เห็นสีที่ไม่ค่อยเห็นมาก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกแล้วกันหลังจากที่ลงทุนหุ้นอเมริกามา หนึ่ง ปีกว่าๆ หลายคนนะครับก็เห็นหนีจากหุ้นไทยมาลงทุนในหุ้นอเมริกากันค่อนข้างเยอะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าในวันนี้การลงทุนในหุ้นอเมริกาที่ ย้ายมาจากการลงทุนในหุ้นไทยที่มันย่ำแย่ แต่ว่าถ้าจะเข้ามาลงทุนในหุ้นอเมริกาในช่วงนี้ก็อาจจะต้องเจอในยุคทรัมป์นี่แหละที่มันอาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะจากหลายๆคนที่พอร์ตเขียวๆกว่าจะเริ่มติดลบก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันเนาะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นการติดดอยของตัวเองเป็นครั้งแรกก็ได้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอด แต่รอบนี้อเมริกาก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่พิสูจน์ทดสอบตัวเองว่าเราเข้าใจในการลงทุน เป้าหมายวัตถุประสงค์ความเสี่ยงที่เรารองรับได้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนโลกของการลงทุนมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนมีขึ้นแล้วก็มีลง ก่อนที่จะไปดูก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อคำถามสงสัย หรืออยากจะแนะนำในส่วนไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เสมอผ่านการคอมเมนต์ คลิปนี้เองไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตาม เป็นเพียงการนำมาเล่าแชร์ประสบการณ์จากการลงทุนให้กับทุกๆคนได้ฟังกันข่าวล่าสุดในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นข่าวไหนไม่ได้เลยเกี่ยวกับข่าวการขึ้นภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนาะ ล่าสุดเขาก็ได้มีการเล่นใหญ่นะทุกคนประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากสินค้าทั่วโลกเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกประเทศ หลังจากนี้แน่นอนตลาดมันรับรู้ข่าวนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกา ดัชนี NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดเวียดนาม ไทย ญี่ปุ่น หรือตลาดอื่นๆนะครับ ก็ร่วงกันระเนระนาดค่อนข้างเยอะมากๆ หนักเลยทีเดียวแหละ แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะ ทรัมป์เองยังมีแผนที่จะขึ้นภาษีเพิ่มเติมกับบางประเทศ ที่สหรัฐเนี่ยขาดดุลการค้าหนักๆ ก็อย่างเช่นจีนก็โดนไปเต็มๆ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมสินค้าที่จีนส่งออกไปอเมริกาอีกจะโดนประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนว่าประเทศที่โดนขึ้นภาษีเขาก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆเช่นกัน อย่างจีนก็ออกมาสวนกลับโดยการขึ้นภาษีสินค้าจากสหรัฐเช่นกัน สงครามทางการค้ารอบใหม่ก็กำลังปะทุขึ้นแล้วนะทุกคน นักวิเคราะห์หลายๆคนก็ออกมาเตือนว่าการขึ้นภาษีแบบนี้อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง ทั้งตลาดหุ้นร่วงและความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย เราเองก็ต้องมาติดตามดูว่าสงครามการค้าครั้งนี้มันจะจบลงยังไงและจะส่งผลต่อเรายังไงบ้าง พูดแล้วก็เหนื่อยนะ หลายคนก็อาจจะติดดอยแล้วก็เหนื่อยทั้งหุ้นไทยและหุ้นนอกอีก ไทยเองก็ต้องจับตาดูว่านายกเนี่ยเขาจะมีการไปเจรจาพูดคุยกับทรัมป์ในทิศทางไหนได้บ้าง เพราะว่าประเทศเราก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เอาใจช่วยกับรัฐบาลนะครับ ว่าเขาจะมีการจัดการบริหารหรือแก้แผนตรงนี้ยังไงบ้าง ส่วนข่าวหุ้นในพอร์ตที่ผ่านมาก็จะมีหลักๆแค่หุ้น Google หรือ Alphabet ที่เขาประกาศซื้อกิจการของ Wiz นะครับ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านความปลอดภัยบนคลาวด์มูลค่า สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ นับเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติของบริษัท ตัวบริษัท Wiz เองก็เป็นบริการตรวจจับความเสี่ยงช่องโหว่ให้บริการบนคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น Amazon Azure หรือว่า Google Cloud เองนะครับ ซึ่งเขาก็มีลูกค้าระดับโลกหลายๆรายอย่างเช่นตัว Morgan Stanley นะครับ Google เองเนี่ยก็ตั้งเป้าเสริมธุรกิจ Google Cloud ให้สู้กับคู่แข่งอย่าง Microsoft Amazon ได้ โดยเฉพาะด้านความปลอดภัยที่ลูกค้าองค์กรใหญ่ๆเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ แต่ว่าแม้ดีลนี้จะดูดีในระยะยาว แต่ราคาหุ้น Google กลับร่วงโดนแรงกดดันจากปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลในเรื่องของ เอ ไอ และรายได้ค่าโฆษณาที่ชะลอตัวลงมาถึงในช่วงของการอัปเดตพอร์ตหุ้น อี พี นี้กันบ้าง ในเดือนที่ผ่านมาเดือนมีนาคม ผมได้มีการเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่ม สอง ตัว ตัวแรกก็ Microsoft ซื้อในราคา สามร้อยแปดสิบสามจุดหกศูนย์ เหรียญ ซื้อไปทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญนะครับ ตัวถัดมาคือซื้อ Google ไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ยู เอส ดี ซื้อไปทั้งหมด สิบห้า เหรียญ และในช่วงที่ผ่านมาหลายๆบริษัทที่ผมลงทุนในพอร์ตเนาะ เขาก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวที่ได้มาในช่วงของเดือนมีนาคมก็จะมีตัวแรกเลยคือหุ้น Visa ได้มา ศูนย์จุดศูนย์แปด ยู เอส ดี หุ้น Microsoft ได้มา ศูนย์จุดสองหนึ่ง ยู เอส ดี หุ้น Google ได้มา ศูนย์จุดศูนย์แปด ยู เอส ดี หุ้น เอ็ม ซี ดี นะครับ ได้มา ศูนย์จุดสองห้า ยู เอส ดี แล้วก็ในเดือนเมษาก็จะมีหุ้น เอช ซี เอ นะครับ ได้มา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยู เอส ดี เงินปันผลนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชี ดาม ยู เอส ดี นะครับ เผื่อหลายๆคนไม่รู้ว่ามันได้ปันผลแล้วเงินปันผลมันไปเข้าในบัญชีไหนนะครับ ก็คือไปอยู่ใน ดาม ยู เอส ดี ถัดมาอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐล่าสุดในวันที่ สี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นที่มีสัดส่วนมากที่สุดในพอร์ตก็ตัวแรก Microsoft ตอนนี้ติดลบเพิ่มขึ้นนะครับ ลบไปทั้งหมด สิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ Google นะครับ ก็เป็นรองจาก Microsoft เนาะ สัดส่วนพอร์ตในการลงทุน ติดลบเหมือนกันหลังจากที่บวกมาตลอดตอนนี้ติดลบ เจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาคือ Visa นะครับ Visa ตอนนี้ก็ลดลงมานิดหน่อยบวกอยู่ที่ สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ซี ดี บวกอยู่ที่ เก้าจุด แปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมา Apple บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็ปริมๆนะครับ อีกนิดนึงก็จะติดลบละ ถัดมาตัว CrowdStrike เนาะ ตอนนี้บวกอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกถือว่าบวกแต่ว่าลดลงเยอะพอสมควรจากเดือนที่แล้ว ถัดมาคือ เอช ซี เอ นะครับ ก็กลับมาบวก สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายคือ ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ลบอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ยังติดลบเยอะอยู่ ภาพรวมของพอร์ตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหลังๆมันก็จะมีหลายๆตัวเริ่มติดลบหรือหลายๆตัวที่เคยบวกไปเยอะมากๆก็อาจจะบวกน้อยลงจากสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สงครามทางการค้าที่ผมพูดไปในต้นคลิปที่ผ่านมา ถัดมาอัปเดตบัญชีเงินฝากดาม เอฟ ซี ดี เป็นบัญชีที่ฝากเงินไว้รอลงทุนในหุ้นสหรัฐละกัน ตอนนี้ฝากไป หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์แปด ยู เอส ดี นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ถ้าเทียบกับค่าเงินปัจจุบันเนาะก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม บาทกับอีก ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นกราฟมูลค่าสินทรัพย์ ตอนนี้ก็ถือว่ากราฟเคยย่อลง แล้วก็อาจจะมีการดีดขึ้นไป ถึงแม้ว่ามันจะดีดขึ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ดีดขึ้นไป เพราะว่าตัวผลของหุ้นสหรัฐที่มันบวกเพิ่มขึ้นหรอกทุกคน แต่ว่ามันเป็นค่าเงินบาทที่มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแบบจาก สามสิบสาม บาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณตอนนี้ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ บาท สัดส่วนการลงทุนในหุ้นสหรัฐตอนนี้ มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดนะวันที่ สี่ เมษายนก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ยู เอส ดี ถ้าตีเป็นเงินไทยนะวันนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทกับอีก สี่สิบ สตางค์ ภาพรวมพอร์ตตอนนี้นะครับ กลับมาติดลบแล้วนะครับทุกคนติดลบ สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เดือนที่แล้วเนี่ยยังบวกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย แล้วก็ก่อนหน้านั้นถัดมาก็บวกมาโดยตลอดนะ มีเดือนนี้แหละที่กลับมาติดลบนะครับ ด้วยความที่หุ้นเทคโนโลยีในพอร์ตผมก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข่าวที่พูดไปในต้นคลิปเนาะ มันก็ส่งผลกระทบทำให้ตลาดหุ้นหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างร่วงลงมาเยอะพอสมควร เป็นตลาดทั่วโลกเลยแหละที่กลับมาร่วงแบบหนักเลย จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐใน อี พี ที่ สิบห้า เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันเนาะ ถ้าเห็นพอร์ตตัวเองแล้วมันติดลบมันแดงแล้วเครียดกินข้าวนอนไม่หลับก็ต้องลองถามกับตัวเองดูถึงวัตถุประสงค์ในการลงทุนเป้าหมายระยะยาวระยะสั้น เงินที่นำมาลงทุนเป็นเงินเย็นหรือเปล่านะครับ ก็หาความเสี่ยงของตัวเองที่ยอมรับได้ให้เจอนะครับ จะได้ลงทุนได้อย่างสบายใจ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย